วันนี้จะพามาชม Isuzu รถกระบะยอดนิยม ใส่แม็กจัดทรงมาให้พร้อมหล่อไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโล คันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถทีเด็ดมาให้พี่วีได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถขายดีของ SOMYONG CARCENTER เราเลยนะครับ ก็คือเจ้า D-Max คันนี้นะครับเป็นตัว L เป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับใส่แม็กจะส่งมาให้ไมล์เพียง 50,000นะครับ เป็นรถที่สวยแล้วก็ยอดนิยมมากๆครับอึดถึกทนพวกนี้นะ ทีเด็ดเลยนะครับ คันนี้คือ Isuzu All New D-Max Space Cab 1.9L นะครับ ปี 2016 จดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ เปิดราคาไปแบบโคตรของโคตรถูก ขายเพียง 459,000 บาท รถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ถ้าจัดได้เต็มก็ไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถเลยนะครับ ผ่อนสบายๆ ชิวๆไปเลยเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ รอผ่อนอย่างเดียว 8,000 กว่าบาท จัดไปได้ขี่ All New D-Max ตัวรองท็อปแบบนี้นะครับใส่แม็กจะส่งมาให้แบบนี้ไมล์50,000 กิโล บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ สีเนี่ยคือใสกิ๊กนะครับ สีสวยมากนะครับ ตาไฟ ก็ใสนะครับ ไฟหน้ารถเนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ โคมเนี่ยคือสวย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ นี่ใสกิ๊กเลยพวกนี้ ป้ายทะเบียน 7040 ราชบุรีนะครับ รถคันนี้มาจากราชบุรี เฮียเขาคัดมาเองเลยบอกเลยว่าสวยนะครับ เป็นตัวรองท็อปนะ มา ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือล้อแม็กนะครับ แถม ถ้าไปร้านแม็ก 20,000 กว่าบาทก็ต้องมีนะครับ แต่มาที่ร้านเราแถมไปเลยครับแม็กแต่งซิ่งแบบนี้นะครับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆแม็กขอบ 18 นะยางปี 20ใช้งานได้อีกยาวๆนะ โลโก้ Space Cab นะครับ ตรงนี้ไฟเลี้ยวตรงนี้นะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทปลดล็อกล็อกรถได้นะครับ Space Cab ก็คือ cab เปิดได้นั่นเองนะครับ มา ครับ โอเซอร์ดูครับภายใน โอ้โห อย่างสวยภายในเนี่ย จะเป็น two-tone นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีครีมนะ ก็ถือว่าลงตัวมากนะครับ นี่ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ทีเดียวติดแบบง่ายๆ นิ่งๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็น 3 ก้านนะ จับถนัดมือมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มาเรามาดูเลขไมล์กันต่อ คันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เลขไมล์นะครับดู 50,000 4,099 กิโลเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเล่นได้หมดแล้วนะ FM AM CD เล่นได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Air 4 speed เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ ตรงนี้มันหายไปนะครับ เดี๋ยวผมหามาใส่ให้นะ ไม่ยากนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นั่งภายในนั่งได้ 5-6 คนเลยสบายๆนะครับ เรามาดูข้างหลังกันต่อนะ มา ข้างหลังโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับกันชนท้ายอยู่ครบนะ ตาไฟใสกิ๊ก แล้วก็จะมีไฟเบรกเป็นหลอด LED ตรงนี้ สวยนะครับ เรามาดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยนะครับ โอ้โห แม็กไลเนอร์ยังใหม่ ตีไปเลยสัก 99% นะ โลโก้อยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์เขาก็โอเคเลยนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ ตีไปเลย 99% สวยนะครับ เป็นรถกระบะยอดนิยมอยู่แล้วนะ เจ้า Isuzu D-Max เนี่ยอึดถึกทนแน่นอนนะครับ ตัวรองท็อปด้วย มาเรามาชมห้องเครื่องพร้อมๆกันนะ นี่โหยังใหม่บอกเลยนะครับ ใหม่มากนะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าเลย อึดถึกทนแน่นอน เหนียวมากพวกนี้นะครับ ก็เดิมๆก็ประหยัดน้ำมัน ถ้า modify นิดหน่อยก็แรงนะ ข้อดีของเขารถกระบะยอดนิยมเลย เรามาดูความเดิมกันต่อมา ความเดิมอย่างแรก เนี่ยรูกลมต้องกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นสายวางไม้ค้ำฝากระโปรงแบบนี้นะ เนี่ยสีแต้มต่างๆอยู่ครบนะครับ สีน้ำเงินสีอะไรเนี่ยแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยต้องเรียบเนียนนะครับ สวย แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ นี่เป็นรถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับ รถของเราเนี่ยตรวจขนส่งทางบกทุกคันก่อนซื้อเข้าอยู่แล้วนะครับหายห่วงได้เลยนะ ไม่เอามาให้เสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับ มาใครที่สนใจคันนี้นะครับ น้องบิ๊กขอย้ำราคาอีกครั้ง ขายเพียง 459,000 บาท จัดไปเราผ่อนอย่างเดียวผ่อนไปเลยเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนชิวๆสบายๆนะ ใครที่สนใจก็โทร 085-023-4653 น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับ ก็ใครที่สนใจคันนี้ก็โทรมา คันอื่นรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ลองโทรมาปรึกษาน้องบิ๊กได้ว่ามีไหมนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย